นี่คือบรรยากาศสงกรานต์วันแรกนะครับถนนลาดพร้าวนะครับโล่งมาก ครับและถนนลาดพร้าวเราจะเห็นแนวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับนี่ครับ โอ้โล่งจริงๆนะครับมันเหมือนบรรยากาศถนนต่างจังหวัดเลยนะครับนานๆจะมีรถสักคันรถเมล์ผ่านไปผ่าน รถเมล์ก็วิ่งเร็วมากเลยครับโบกไม่ทันเลย ถ้าคนกวนตีนก็จะบอกว่าสงสัยรีบไปหาพ่อเนาะ แต่เรามารยาทดีเราก็จะไม่พูดนะครับ เมื่อคันนี้ไม่จอดเราก็รอกันต่อไปนะครับ เนี่ยครับ เราไม่จำเป็นต้องนั่งแท็กซี่ก็ได้นะครับเพราะว่าถนนโล่งมากเลยรอขนส่งมวลชนนะครับ และตรงเกาะกลางก็จะเป็นแนวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับดูสิครับ ตอนนี้ก็โอ้โหมีความคืบหน้าไปเยอะมากแล้วครับ เขาบอกว่าจะเปิดใช้กลางปีนี้แล้วครับประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ นี่คือรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ตอนนี้มาแล้วนะครับรถนี้ก็คือมันมี2แบบนะครับคันหน้านี้คือ10 บาทนะครับสาย8คือสายในตำนานเลยนะครับ แล้วโน่น96อ้าว ไปออกเลนซ้ายครับไม่ได้ไปอีกแล้วนะครับ ถ้าคันสีแดง8 บาทนะครับ มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับมันกวนตีนครับ พอจะถึง ป้ายมันก็ไปอยู่เลนกลางแล้วมันก็ไม่จอด สงสัยรีบครับ วันสงกรานต์รีบไปหาพ่อหาแม่ครับ เราคันตอนนี้ดีกว่า156ครับจอดแน่นอนครับต้องมาอย่างนี้ อันนี้8 บาทนะครับ ตอนนี้ถึงหน้าเดอะมอลล์แล้วนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะไป โลตัส ด้วยครับเนี่ยครับแนวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองหน้าเดอะมอลล์นะครับโอ้โหอลังการงานสร้างนะครับ มีทั้ง สะพานข้ามแยกบางกะปิสกายวอล์กและแนวรถไฟฟ้านะครับ ถนนก็เหมือนจะโล่งอยู่นะครับ นี่บรรยากาศพ่อค้าแม่ขายนะครับ สงกรานต์ก็ดูเงียบๆเงาๆนะครับคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ส่วนมากคนจะกลับไปหาพ่อหาแม่ ต่างจังหวัดนะครับ เพราะคนที่มาอยู่กรุงเทพส่วนมากก็เป็นคนต่างจังหวัดนะครับที่มาทำงานในกรุงเทพนะครับ ส่วนคนกรุงเทพก็อยากจะไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับ มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็ไปห้างโลตัส เนี่ยครับกรุงเทพก็เป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยโลตัสก็เปลี่ยนใหม่มีตัว S แล้วนะครับเพราะว่าเซเว่น เข้ามาบริหารนะครับ
ขอเรียนเชิญร่วมบริจาคทุนทรัพย์สมทบทุนกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดแห่งชาติ
เดี๋ยวเราหันไปดูทางเดอะมอลล์สักครั้งฮะ เป็นยังไงเนี่ยครับ บรรยากาศนั่นคือเดอะมอลล์นะครับน้อมจิตนะครับ โอ้โหสุดยอดครับ เนี่ยเดอะมอลล์ครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานที่จะเลี้ยวเข้าเดอะมอลล์นะครับ จากสะพานข้ามแยกบางกะปินะครับ ข้างหน้าเรานู้นก็จะเป็น ตลาดบางกะปิซึ่ง จุดนั้นก็จะเป็นจุดที่แยกเข้าถนนศรีนครินทร์นะครับ จากแนวรถไฟฟ้าจากถนนลาดพร้าวก็เข้าสู่ถนนศรีนครินทร์จุดข้างหน้าครับ ครับเดี๋ยวเราไปโลตัสกันดีกว่า โลตัสก็มีงานกันเยอะแยะนะครับ ไปเด้อ นี่คือ เป็นเหมือนปลายเปิดท้ายนะครับหน้าโลตัส มาซื้อของซื้อหากันได้ นี่ครับ และนี่ก็คือโลตัสนะครับ โลตัส ที่บางกะปินะครับ เราจะไปในโลตัสกัน นี่ ก็จะมีการวัดอุณหภูมิแบบนี้นะครับ นี่เรา ครับเนี่ย ก็ลงชื่อก่อนนะครับ ก็วัดนะครับ จะขึ้นดีๆต้อนรับนะครับ นี่คือการเข้าห้างนะครับ ก็จะมีจุดวัดอุณหภูมิเรียบร้อยเลยนะครับ ว้าวไปเดินห้างดีกว่าในห้างก็ไม่ถ่ายแค่นี้ครับ